เป็นจมแน่
อุ๊ย โอ้โห พาวีทำอะไรอ่ะ อักต้านะ ระวังตกน้ำนะ
ดีๆนะ
โอ้โห วิวสวยจังเลยน้องเอด้าตื่นแล้วเหรอคะ มาด้วยเหรอคะเนี่ย เมื่อกี้พี่ภาวินเขาขี่มาแล้วน้องเอด้าหลับค่ะ แล้วพี่ภาวินเขาก็ไปโมล่ามาด้วย เมื่อกี้เราไปกินข้าวมา กินเพิ่งอิ่ม ตรงไหนเขามี fiska
เป็นจม แน่
ตรงนั้นเขามีอะไรมาสคอตตัวอะไรอ่ะ ลิงเหรอ ภาวินจมแน่เลยเหรอคะ อันนี้เขาทำอะไรเอ่ย
โอ้ดูเด็
อ๋อ klappa kanin โอ้ย จับกันได้ด้วย
เฮ้ยออตันเฮ้ยไม่ใช่ดีกว่าพี่
บี้เป็นออป้าเป็นบี้ออบี้ ออบี้ ภาวิน kolla vi ska klappa
เห็นไหมพี่ อยู่ในน้ำ
เฮ้ย
ภาวิน kolla vi ska
วินนี่
เฮ้ย klappa kanin ภาวิน kolla
ไอ้นู่นนี่
ภาวิน ภาวินนี่ ภาวิน Kanin Vill du klappa kanin? Vill du klappa kanin? ไปดูไหม
อ่ะลงไปดูไป
ไปจับกระต่ายไหมคะ จับกระต่าย ไป klappa kanin ไหมปาเลย เฮ้ย เฮ้ย
Detsamma, hej då!
Kolla! Blyg! Oj! Jättestor! Vill du klappa? Vill du känna? Klappa. Bravo, King! Oh, jättestor! Oj! Jättegammal eller det är bara det stor kanin?
Aha, det är en stor kanin.
<laughs> Oj! Åh! Tack! Hej, liten kanin! Hej, liten kanin! Här är mellan. Ja. Hej, mellan kanin. Mm. Vill du klappa? Vill du klappa? Vill du klappa mer? Oj, gömma sig. Kaninen gömmer sig.
ทีนี้นี่ชัว
Sova då? Kaninen sova. Vill du kolla mer? Vill du kolla mer kaniner? Oj! Nej, jättefin, jättefin! Vill du klappa? Klappa. Titta.
นี่นี่นี่ข้างล่างข้างล่างนั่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 งอืม อือ
ไปวินดูนี่ไปวินไปวินข้างล่าง
ไปดูที่ป๊าป๊าไปดูที่ป๊าป๊าไป ไปดูกับป๊าป๊าไหม โอ้ยมอง
คาปะคาปะคาปะ
มิกกี้
ไม่ได้ลูกนี้อันนี้ยังเล็กอยู่
Små, små och de sover. De sover i mammas famn. Gullig.
Mamma.
Kolla.
Mamma, mamma.
โอ้ เอ้าแตงโมลูกหล่นแล้ว
Kanin, kanin, mamma.
Stor kanin.
เปิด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 
ไหนไปดูน้องเอด้าหน่อยน้องเอด้าเห็นแล้วงงเปล่าลูก หนูงงเปล่าตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะหนูงงป่ะคะ
ตัวใหญ่เลย
โอ้ตัวใหญ่เลยเหรอคะ
ไอ้นะพุทธพุทธพุทธ
พุสตลอด พุสตลอด โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ผมสวย
ตัวใหญ่
เพิ่งอาบน้ำผมสวย เดี๋ยวหมอต่อ
Jag tror här öppnar de inte. Här öppnar de ju inte.
ตื่นเต้นป่ะลูก พาวินจะดูไหนอีก พาวินจะดูไหนพาวินจะไปดูสตู
ตัว ใหญ่
ไปดู Stora kaninen ไหม
เลย
ไปดู Stora kaninen ไหม Stora kaninen น่ารักอะนั่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
ไปคลับไม่ว่าคลับไม่
ไปครับป้า Stora kaninen อีกไหมนั่นน่ะ
De minsta är bredvid de största. Är det så?
นั่นน่ะนั่นน่ะ Stora kaninen kommer tillbaka แล้ว
Ungar.
นี่ Stora พาวิน kolla
Det blir väl ännu fler. Vi har ju två, men det är Han bara tittar på den.
Du <laughs> jag vill bara titta den lilla.
Det är kastrerad hane och en hona, så det är liksom en.
Pavin! Vad vill du ha nu?
Fast hon är inte kastrerad honan än.
Pavin, kom. Det kommer. Stora kaninen kommer tillbaka.
Kastrerad den så det märker
Oh.
man.
Fan fin.
Man märker att hon har en lite
Fin. Ja, fin.
lite.
Större än en katt. Ja. Som en hund.
Ja.
<laughs>
Den stor här också.
Oj.
Nej, den står där.
Jättetung eller?
Det
Ja, 8 kilo. 8 kilo.
Ja.
Kan vi inte få unga mamma?
หนัก8 กิโลค่ะหนัก8 กิโล
Kaninen springa.
Stora, stora kanin.
Stora kaninen springa.
Springa. Inte springa iväg.
Kan inte springa iväg.
Ja, bo i hagen. พอวินมาดูนี่ มาดู svarta kanin โอ้ย ติดตา
กัดนะพอวินทำกัดนะ
อย่าไปจับปากมันลูกเดี๋ยวมันกินนิ้วอ่ะ เอดา ชอบไหมลูก ชอบเปล่า ตัวไหน เอาตัวไหน เอาตัวไหน อุ้ย เอาตัวไหนคะ เอาตัวไหนคะ เอาตัวไหนคะ
ไปเอาตัวใหญ่
ได้
ไปไปไป
ไปเขา fiska กันตรงไหนเนี่ย
Ställ upp, ställ upp där.
เขา fiska กันตรงไหนเนี่ย มันมีให้ fiska ด้วยนะ
ไป ställ upp där. ไปแล้ว
ไปเดินเข้าไปข้างในไปดูมีต้นไม้ขายไหมเดี๋ยวมาม่าจะไปซื้อต้นไม้ โอเค Hej då bye bye
Hej då, kaninen.